แพข้ามฟากแม่น้ำมูลล่มนะฮะเมื่อกลางดึกวันที่เก้าที่ผ่านมาและเหตุการณ์ครั้งนี้มีทำให้คนตายไปห้ารายด้วยกัน้
ค่ะ โอ ค่ะ
นะครับ จนถึงเมื่อเช้าเนี่ยหาเจอละสี่ยังเหลืออีกหนึ่งเป็นเด็กวัยสิบเอ็ดขวบนะครับก็พยายามที่จะค้นหาอย่างต่อเนื่องล่าสุดนี่เจอร่างของน้องแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนประเด็นที่ว่าหนีตายกันมาจากวัยรุ่นตีกันก่อนเนี่ยในงานหมอลำซิ่งคนก็กรูกันลงแพจนทำให้แพล่มแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
มีคำชี้แจงจากตำรวจแล้วด้วยเช่นเดียวกันไปดูการค้นหากันก่อนนะครับ วันนี้ทางคุณสงวนแสนทวีสุขและชาวบ้านนะครับนำเรือหางยาวเนี่ยไปช่วยกันเลยไปค้นหาร่างของน้องอานนท์พันเสาหรือน้องเต็งหนึ่งเด็กวัยสิบเอ็ดขวบนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อที่แพล่มเป็นแพข้ามฟากแม่น้ำมูล ซึ่งหลายๆคนให้ข้อมูลว่าไอเหตุแพล่มเนี่ยเนื่องจากหนีตายจากวัยรุ่นตีกันในงานหมอลำซิ่งในคืนวันที่เก้ามีนาคมบริเวณอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีก็ค้นหากันติดต่อกันมาหลายวันนะครับ ก่อนหน้านี้ไปเจอสี่ศพก็เหลือแต่เพียงน้องอานนท์คนเดียวล่าสุดเนี่ยช่วงเช้าครับเจ็ดโมงเช้าหลังจากเรือแล่นห่างจากจุดเกิดเหตุไปหนึ่งกิโลเมตรไปเจอร่างของน้องอานนท์ครับ ลอยคว่ำหน้าเจ้าหน้าที่ชาวบ้านรีบนำศพกลับขึ้นมาที่ฝั่งส่งให้โรงพยาบาลประจำอำเภอสิรินธรผ่าพิสูจน์นะครับจากนั้นก็รีบนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดประจำหมู่บ้าน และพรุ่งนี้ก็ฌาปนกิจพร้อมกันเพราะว่าคุณพ่อน้องก็เสียด้วยเหมือนกันนะครับจากเหตุการณ์เดียวกันนี้เลย
ค่ะ อืม
และหลังจากที่พบศพครบทั้งห้าแล้วเนี่ยชาวบ้านที่ได้บนบานกับเจ้าที่เจ้าทางว่าขอให้เจอร่างทั้งหมดนะครับวันนี้รีบนำเครื่องเซ่นไหว้มาแก้บนทันทีครับ สำหรับเหตุแพข้ามฟากแม่น้ำมูลล่มเนี่ยตำรวจเขาสันนิษฐานว่าอาจจะบรรทุกน้ำหนักเกินขนาดที่เรือรับได้เพราะจากการตรวจสอบมีคนขึ้นเรือมาเนี่ยสิบเก้าคนจากขนาดเรือที่กว้างสองคูณหกเมตรและสภาพคือมันเก่ามากนะครับ และเมื่อเรือแล่นข้ามแม่น้ำมาและลดความเร็วเตรียมจะเข้าฝั่งหัวเรือนี่ฮะ
ค่ะ
ก็เลยปักลงปักลงน้ำน้ำก็เลยไหลเข้าเลยจมลงอย่างรวดเร็วครับ เบื้องต้นก็เลยได้แต่แจ้งข้อหาคนขับเรือคือนายธวัชชัยพิมพ์จันทร์ฐานกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนข้อหาที่บอกเป็นผู้บังคับควบคุมเรือใช้เรือไม่ได้ขอทะเบียนไม่มีใบอนุญาตเนี่ยทางสำนักเจ้าท่าอุบลราชธานีนั้นเขาดำเนินการเปรียบเทียบปรับไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะทีนี้นะคะเหตุการณ์เนี้ยแพล่มเนี่ยมันมีการให้ข้อมูลก่อนหน้านี้นะเมื่อวานนี้โอ้โหเขาบอกว่าตัววัยรุ่นเนี่ยที่ไปเที่ยวงานหมอลำนี่สิเป็นตัวต้นเรื่องต้นเหตุที่ทำให้มีคนเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตกันไปหลายคนไปตีกันในงานน่ะตีกันยังไม่พอไล่ยิงกันจนทำให้ชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยค่ะวิ่งหนีตายลงแพ
อืม
และแพนี้มันดัดแปลงมาจากเรือหาปลา
ครับ
บรรทุกน้ำหนักของคนได้ไม่เกินยี่สิบคนแหละแต่ว่าตอนที่เกิดเหตุลงไปเกือบสามสิบคนเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าทุกคนน่ะวิ่งกลูกันไปลงไปที่หัวแพ แล้วก็ก้มต่ำลงหลบกระสุนปืนเมื่อแพแล่นไปถึงครึ่งทางความเร็วเนี่ยประมาณหนึ่งเลย อีกร้อยเมตรจะถึงท่าน้ำของหมู่บ้านสุดท้ายหัวแพรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะแล้วก็เริ่มจมน้ำในที่สุดค่ะคือชาวบ้านบนแพบางคนนะนะเขาก็กระโดดลงมาหนีตายเอาชีวิตรอดบางคนเขาว่ายน้ำเก่งไงคะเขาก็พยุงร่างกันไปได้แต่ผู้เสียชีวิตส่วนมากว่ายน้ำไม่ไหวเลยจมน้ำก่อนจะถึงฝั่งแบบนี้แต่ว่าจนถึงขณะนี้มันยังไม่มีความคืบหน้านะคะเรื่องของการจัดการกับต้นเหตุที่บอกว่าวัยรุ่นเนี่ยตีกันจนเป็นเหตุทำให้มีคนเสียชีวิตถึงห้าคนแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับก็ทำได้แต่แจ้งความดำเนินคดีไปกับคนขับเรือซึ่ง ครอบครัวเขาก็เสียชีวิตด้วยนะ
อืม
นะฮะเป็นภรรยากับลูกเนี่ยนะครับแต่ไอ้เรื่องวัยรุ่นตีกันจนเป็นเหตุให้คนเนี่ยหนีตายเพื่อจะข้ามฟากเอาชีวิตรอดแล้วก็ต่อสุดท้ายเสียไปห้าชีวิตเนี่ยล่าสุดครับพันตำรวจเอกอุทัยปูชินเป็นผู้กำกับการสภ.โขงเจียมชี้แจงแล้วนะครับว่าเหตุแพข้ามฟากล่มกับวัยรุ่นตีกันเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกัน
ค่ะ
ท่านก็เล่าให้ฟังแบบนี้คืนเกิดเหตุมีวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนเมาเหล้า
อืม
เมาเหล้าเสร็จเขาก็ทะเลาะวิวาทแทงกันแหละหน้าเวทีหมอลำอันนี้เกิดขึ้นจริงอยู่ภายในวัดบ้านตุงลุงฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เขาแทงกันมีคนเจ็บหนึ่งคนนะครับตำรวจก็หลังจากเกิดเหตุเขาระงับเหตุเรียบร้อย ผู้บาดเจ็บไม่ได้แจ้งความเขาหมายความว่าไอ้เหตุตีกันมันจบแล้ว
อืม
จบที่หน้างานตรงนั้นนะครับแต่ต่อมาเนี่ยหลังจากงานวัดเลิกเวทีหมอลำเลิกทุกคนทยอยกลับบ้าน ชาวบ้านที่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งอำเภอสิรินธรต้องนั่งแพข้ามแม่น้ำมูลกลับนะครับรอบแรกนั่งไปแล้วปลอดภัยดีแต่รอบสองเนี่ยก็คืออุบัติเหตุครั้งนี้ฮะแพกลับไม่ถึงฝั่งเพราะว่าผู้โดยสารเกินจำนวน
ค่ะ อืม
ผู้กำกับบอกไม่ใช่หนีตายจากวัยรุ่นตีกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็พอใกล้ฝั่งเพียงหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยใกล้จะถึงไง
ค่ะ
คนไม่รอใช่ไหมเดินไปออกันอยากจะกลับบ้านแล้วว่า
อ๋อ
มันก็เลยเอียงหัวแพมาเลยจมน้ำเนี่ยค่อยๆจมสุดท้าย
ค่ะ
ล่มลงไปทั้งลำแบบนี้
อ่า
อันนี้ก็เป็นต้นเหตุสำหรับเหตุการณ์นี้แต่ไงก็ตาม
ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับห้าชีวิตที่ต้องสูญเสียไปนะครับ
อืม จริงๆเป็นบทเรียนเลยแหละสำหรับการทำแพข้ามข้ามฟากหรือว่าเรือข้ามฟากอาจจะเป็นในเขตชุมชนอะไรแบบนี้ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องของชูชีพอะจริงๆเราอยากจะให้มีมีทุกที่จริงๆ
ใช่ฮะ ครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง